อัปเดตล่าสุดพายุจ่ามี แนวโน้มฝนค่ำนี้ พื้นที่เสี่ยงรับฝนตกหนัก วันนี้ถึง 29 ตุลาคม พร้อมต้อนรับฤดูหนาว สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ พายุจ่ามีทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง ยังคงเคลื่อนตัวมุ่งหน้าขยับเข้าใกล้มาทุกที แต่ก็เริ่มส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งแล้ว ซึ่งในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ พื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกันบ้าง หลังจากนั้นพายุที่ขยับใกล้เข้าชายฝั่งประเทศเวียดนาม จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อบริเวณประเทศไทยของเราอีก และต้องเตรียมตัวรับมือต่อเนื่องกี่วัน ฤดูหนาวจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในช่วงไหน ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตล่าสุดพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามี ยังคงหมุนควงอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 26-28 ตุลาคม 2567 โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย แต่จะส่งผลทำให้ลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือจากทะเลอันดามัน และลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยของเราเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก หลังจากนั้นมีโอกาสที่พายุจะเปลี่ยนทิศทางเคลื่อนตัวออกห่างจากบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม กลับไปทางทะเลจีนใต้อีกครั้ง ลักษณะดังกล่าวจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง ส่วนบริเวณภาคใต้ที่ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 29 ตุลาคม 2567 บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ซึ่งเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน ถึงสาเหตุปัจจัยดังกล่าว ที่จะเริ่มส่งผลกระทบตั้งแต่วันนี้ ซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2567 ได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล แต่อย่างไรก็ดี ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้น โดยในวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำ และในช่วงดึกอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่า บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าบริเวณตอนบนของภาค โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัว20%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านทิศตะวันออก อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แม้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง แต่เนื่องจากเป็นวันแรกที่หลายสาเหตุปัจจัยเข้ามาส่งผลกระทบ จึงเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นเพียงบางพื้นที่บางแห่งเท่านั้น จึงขอแจ้งเตือนเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามรับมือเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก นอกจากนี้บางพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่า ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยายังคงชี้ว่าอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นกำลังแรงจ่ามีที่ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำและประเทศเวียดนามตอนกลาง ยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนอง โดยจะมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอย่างต่อเนื่อง โดยพายุจ่ามีจะเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุได้มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือจากทะเลอันดามันและลมตะวันออกเฉียงเหนือเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนบริเวณภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ซึ่งมีกำลังแรงขึ้นเช่นกัน โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ชี้ถึงพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง ประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนบริเวณภาคใต้ที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยในวันที่ 28 ถึง 29 ตุลาคม 2567 ได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว เฝ้าติดตามสถานการณ์สภาพอากาศ และประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่ม ริมแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขา พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้อาจมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าติดตามมาในบางพื้นที่ ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ในขณะที่คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณทะเลอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย จากนั้นเมื่อดูโมเดลอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่า ในวันที่ 29 ตุลาคม เมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามมากขึ้นกลับเปลี่ยนแปลงทิศทางเคลื่อนตัววกกลับไปบริเวณทะเลจีนใต้ จากแรงดึงดูดของพายุโซนร้อนกองเรย ที่เคลื่อนตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมา ก่อนที่จะอ่อนกำลังลง ซึ่งยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด อาจมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางได้อย่างต่อเนื่อง และอาจส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเราได้อีก หากพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนล่วงหน้า ส่วนการคาดหมายฤดูหนาวปีนี้ของประเทศไทย จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาววันที่ 29 ตุลาคม 2567 ถือว่าช้ากว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ 2 สัปดาห์ และจะสิ้นสุดลงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ภาพรวมอุณหภูมิจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ 1 องศาเซลเซียส โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 20-21 องศาเซลเซียส จะมีอากาศหนาวเย็นกว่าปีที่ผ่านมา โดยฤดูหนาวปี 2566 อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 21.6 องศาเซลเซียส คาดว่าช่วงที่มีโอกาสเกิดอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ถึงเดือนมกราคม 2568 จังหวัดที่คาดว่าจะมีอากาศหนาวจัด ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ส่วนมากในบริเวณยอดดอยและยอดภู รวมถึงเทือกเขาที่จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเกิดขึ้นได้ ในขณะเดียวกันบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น ทางด้านฝั่งตะวันออกของภาค ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ในช่วงนี้ให้ระวังพายุหมุนเขตร้อนในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง แม้จะพบสัญญาณการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ แต่สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน ขอให้ทุกท่านเฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศและประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด แอดมินและทีมงานจะคอยเฝ้าติดตามนำรายละเอียด อัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ